เคลียร์ให้ได้พื้นที่มงคลคืนมาก่อน
ครับ
แล้วก็ให้พลังมันเข้าตรงๆก่อน
ครับ
อย่างแรก
วิธีดีที่สุดนะ แนะนำจากประสบการณ์คือรื้อออกมาให้หมดก่อน
ครับ
แล้วคัด แล้วให้ประกอบกลับเข้าไปใหม่
อันนี้ดูรู้เลยว่าชอบนอนนอนเล่นตรงนี้ แล้วมันเป็นหยิน พอมันเป็นหยินก็จะ
โอเคนะ
ถามก่อนว่า โอเคใช่ไหมก่อน
ใช่ครับเพราะเอาจริงพี่
ทำแน่ใช่ไหม
ผมก็ไม่ชอบประตูข้างอยู่แล้ว
อ่าโอเคครับ
อันนี้แหละที่เราจะถาม เพราะว่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม พอบอกว่าทำได้ แล้วมาตรงเนี้ยเราก็ยิ่งมั่นใจว่าเราจะต้องทำตรงนี้ เพราะตอนแรกเราไม่มั่นใจว่าจะ
แต่ว่าห้ามจอดมอเตอร์ไซค์ขวางประตูนะ
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวมึงก็เอาขึ้นไว้
อันนี้อธิบายหมดอ่าค่ะ
โอเคเท่ากับประตูคือคือเอาบานนี้เป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วอีกคันนี้ก็เอาไป
ฉะนั้นความสูง
ก็ตามนี้
ตามนี้เลยกรีดลงชนพื้นเฉย
อืม
โอเค แล้วประตูก็คือบานเปิดเข้า
ประหลาดนะ
เข้า
ตัวประตูเป็นประตูแบบไหนประตูไม้
ไม่ประหลาดเนาะ
ไม่ประหลาด
ความสูงขนาดนี้มันโอเคไหมประตูหรือว่ามันจะต้อง
ไม่ประหลาดหรอก
ประตูเหรอ
จ้ะ
สูงไป
มันแค่สองเมตรกว่า
มันมีกรอบอยู่แล้ว
ก็จริงๆสูงอันเนี้ยมาตรฐานอยู่มันก็สองเมตรอะ
อืม
ใช่
ที่ที่เห็น
ถ้าไม่เห็นถึงด้านนั้นเนี่ยแต่มันเป็นช่องแสงเหนือประตูมันก็ไม่ได้
เออ
ไหนคะ
มันก็ต้องอันอย่างนี้แหละ
ไม่มีปัญหา
ไซส์มาตรฐานส่วนที่เหลือก็ก่อปูน
ก็ไซส์นี้แหละ
เอาไซส์นี่แหละ
นะฮะเป็นแบบเปิดเข้า แล้วก็ตัวประตูเป็นแบบไหนเป็นไม้เป็น
ไม้ดีที่สุด
ไม้ทึบไปเลย
แต่จริงๆอยาก
มีลายไหมหรือว่าเรียบ
มีลายได้
มีลายได้
เลือกลายมงคลมาแล้ว
โอเค
อยากให้
ได้ครับ
ตรงบนนั้นน่ะมีมีแผ่นใสบ้างอะเป็นหลังคาใสบางช่วง
เออติดไฟเอา
ติดไฟเอา
ติดไฟเอา ติดไฟเอา เพราะว่ามันมันจะมันจะรื้อมันจะอะไรมันจะลำบากขึ้นมาอีกค่ะ
โอเค ก็คือถ้าเกิดหลังคาทำใสได้ก็ก็ทำใสไปใช่ไหมครับ
ใช่
แค่ทุบข้างล่าง
แล้วมันต้องใสฝั่งไหนครับ
อะไรคะ
หลังคาครับ ถ้าจะทำใส
เขาบอกเขาเขาอยากท
ครับ
คือถ้าหลังคาจะใสเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใสบริเวณลานหน้าประตูเนี่ยมันต้องใส
ำสองช่องสองสองล็อกอย่างน้อย
อ๋อ
ใกล้หน้าบ้าน
ใกล้หน้าบ้าน
คือให้มันมีพูดง่ายๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีร่มเงาเนี่ย พลังมันไม่เคลื่อนที่มันหยุด
สองบล็อก
ค่ะ
อ๋อก็คือสลับได้
สลับได้
ได้ให้มันมีแสงสว่างก่อน
ทั้งแถบเลยก็จะดีนะคะสอง
อ๋อ คือใส่ทั้งหมดได้เลยใช่ไหมครับ
สองบล็อกนะ
อืม
สองบล็อกก็คือตัวตัวหลังคาเราเห็นอันนี้เลย
ไม่เพราะมันเป็นแผ่นเป็นแผ่นเมทัลชีตยาว
เมทัลชีตยาว
ถ้าเขาจะเปลี่ยนเขาจะต้องเปลี่ยน
แผ่นแบบนี้ยาวๆ
เออ ถ้าถ้าทั้งแถบก็คือแถบที่หน้าประตูให้ได้
จนถึงประตู
ก็ใส่ได้ยาวตลอดแนวจากซ้ายไปขวาเลยนะ
ได้
โอเคครับ fix ตำแหน่งนี้ตำเป็นหลักเลยเนาะ
ตำแหน่งนี้เลยคุณถ้าไม่งั้นตำแหน่งอื่นมันยาก มัน
ครับ
ยุ่งยากกว่าเยอะ
อ่าฮะ
ตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้มันหลบพลัง
ครับ
ตำแหน่งนี้แหละ ยังโชคดีว่าพอพอกรีดตรงนี้แล้วยังได้ตำแหน่งมงคลคืนมา
อ๋อ
ยังได้ประตูฝูเต๋อ
อ่าฮะหน้าต่างนี่เหมือนเดิมเลย ฝั่งนี้ไว้เหมือนเดิม
ใช้ทำหน้าต่างใช้เหมือนเดิม
ครับ
แต่แต่อันนี้คืออะไรคะ
นี่ตัวมันรับใหม่
อันนี้สติ๊กเกอร์ครับ
สติกเกอร์ อ๋อ
memory มันน้อย
ฉะนั้นเคสผมก็คือเบื้องต้นคือเคลียร์ห้องนี้ก่อนเลย
พลาสติกไม่ใช่กระจก
อืม
แล้วที่เหลือว่าอีกทีหนึ่ง
เคลียร์ให้ได้พื้นที่มงคลคืนมาก่อน
ครับ
แล้วก็ให้พลังมันเข้าตรงๆก่อน
ครับ
อย่างแรก
เออมันดี
อย่างอื่นมันจะเป็นแบบ
ส่วน
เดี๋ยวค่อยเก็บเอา
โอเคในส่วนห้องนอนห้องนอนยังไม่ต้องเอานี้ก่อน
ห้องนอนคุณก็ให้เขาตั้งประตูซะก่อน
ครับ
พอพอตั้งประตูแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเลือกตำแหน่งนอนตรงไหน
อ๋อโอเคได้ครับ
ตั้งประตูก่อนเพื่อที่จะได้ให้พลังมันไม่รั่วไหลออกไปข้างนอกซะหมดก่อน
อืม ฉะนั้นผมมีสาม
ทีนี้ก็คือว่า
สาม step ที่ต้องทำก็คือประตูนี้ห้องครัวแล้วก็ประตูตรงด้านบน
ค่ะ ค่ะประตูนี้ประตูหลังหน้าต่างห้องครัวแล้วก็
ครับ
ประตูด้านบนประตูห้องชั้นชั้นบนเพราะว่าพอได้พื้นที่ออกมาแล้วเนี่ยตำแหน่งนั่งนั่งโต๊ะทำงานของคุณก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
เก้าอี้ทำงานแต่ว่าตามปกติแล้วเราให้นั่งอิงผนังแล้วก็เอาโต๊ะไว้ข้างหน้าเนาะ แต่กินข้าวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนั้น
ครับ
พื้นที่โซนนี้จะได้เป็น เอ็น อี พอดีจะได้เป็นตะวันออกเฉียงเหนือพอดี
ครับ
โต๊ะอาหารก็เราก็ให้ใช้โต๊ะเดิมได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะนั่งประมาณหน้าต่าง
อืม
อ่ะจะมีตำแหน่งนั่งประมาณหน้าต่างโซฟานี้เราถึงให้ย้ายออกไปแล้วก็พื้นที่ใต้บันไดก็ไม่ต้องมีโซฟาแล้วเพราะถ้ามีโซฟาเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะนั่งอีก
ครับก็คือปล่อยโล่งไป
มันติด จ้ะ ปล่อยโล่งไป
แล้วผู้หญิงคือนั่งนี้ไม่ไม่ต้องมีผนังอะไรข้างหลังเลย
ก็คือ
เพราะมันจะโล่งยันประตูนู่นเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราใช้เดี๋ยวเราใช้วิธีการวางตู้เอา
อ๋อ
เพราะว่ายังไงเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องบังเซตที่คุณจะต้องทำการน้ำร้อนการต้มน้ำของคุณอยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็สามารถใช้ตู้ได้แล้วให้เขานั่งหน้าตู้
เอาเป็นตู้เอกสารอะไรไปว่าอีกทีหนึ่ง
ใช่ตู้เอกสารได้แล้วก็ปิดไม่ให้มันอันนี้ซะเอาตู้เอกสารไม่ต้องหนามากเอาบางๆก็แล้วแต่
ครับ ก็เป็นตู้อย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้
มันก็ตัดตรงนี้เลยก็เหลือนี่ไว้
ใช่เหลืออันนี้ไว้ก็ดี
ในในในการการสร้างวิสัยทัศน์หรือว่าการจะแก้ไขวิกฤตเนี่ยมัน มันต้องมันต้องเอาเอาใจจริงๆอ่ะ
ครับ
ถ้าถ้าผมว่าพี่ก็ ตอนนี้ได้แนวทางแล้วแหละมันมันเป็นเหมือนกับว่า step แรกแล้วกันว่าถ้าถ้าถ้าเราจัดการ
ครับ
step นี้ได้ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนเรื่องการจัดบ้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวแนะนำหนังสือให้ลองอ่านแล้วก็ลองดูช่วยกัน
ครับ ได้ครับ
แล้วบางอย่างก็ควรจะจัดให้มันเป็นระเบียบคือเมื่อกี้อย่างที่เราเชิญมา ก็มีมีสถาปนิกก็มีมีความเชี่ยวชาญเขาก็มองแล้วว่าของมันเยอะเกินไป
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าของมันเยอะเกินไปเนี่ยพี่ต้องแบ่งพี่ต้องมีห้องเก็บของก่อน แยกสัดส่วนนี้ออกไปก่อนแล้วมันถึงจะมันถึงจะเคลียร์ได้มันถึงจะ
ครับ
เหมือนจิ๊กซอว์ถ้าพี่ไม่ขยับตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อนมันก็เลื่อนทั้งหมดไม่ได้มันก็ต้องต้องมีการมูฟ
ครับ
วิธีดีที่สุดนะแนะนำจากประสบการณ์คือรื้อออกมาให้หมดก่อน
ครับ
แล้วคัด เราให้ประกอบกลับเข้าไปใหม่ ถึงจะจัดได้
ครับ
ไม่งั้นไม่สำเร็จ
อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรทิ้งก็จำเป็นต้องทิ้งก็ทิ้ง
ได้ครับ
นะ
ได้ครับ
ค่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพในในครั้งที่สองอีก แล้วก็มานั่งคุยกันว่า step ที่สองเนี่ย ดีขึ้นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมได้อีก
ครับ ได้ครับ
นะ
ได้ครับป๋าขอบคุณป๋ามากครับ
โอเคขอบคุณครับ
อืมเป็นผนังใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเหลืออันนี้ไว้ก็ไม่ต้องวางตู้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าตู้มันจะยื่นไปหน่อย
มันต้องวางวางเผื่อเยอะไหมครับเต็มพื้นที่โต๊ะไหมเอาแค่นี้เลย
ไม่ต้องเอาแค่นี้เอาแค่นี้ แล้วคุณหั่นนี่ออกเลย
อ่าฮะ
อืม ส่วนหน้ากากก็ถอดออกซะ
หน้ากากคือ
หมายถึงหน้ากากไอ้นี่ คือคืออย่างนี้ ถ้าคุณมีไฟแบบนี้นะ แล้วคุณเสียหลอดนึงยังไม่ได้
ครับ อ๋อ
มันเพิ่งจะเสียวันนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
อ๋อเออไม่สังเกตเลย
แล้วจริงๆหน้ากากแบบเนี้ย พอมันอยู่เหนือโต๊ะมันหมายถึงถูกจำกัดอยู่
อ๋อไม่ควรมีโคม
ถูกครอบอยู่
อ๋
ไม่ควรมีโคม
ไม่ไม่ไม่ควรมีหน้ากากที่มันเป็นลายตารางแบบนี้
อ
ให้มันโล่งไปเลย
เข้าใจแล้วเราถูกครอบ
ถ้าถ้าคุณจะมีถ้าคุณจะมีก็แขวนลูกแก้วเอา
อ๋อ ก็คือโคมเนี่ยมีได้แต่หน้ากากไอ้ที่เป็นตะแกรงเนี่ยถอดออกมา
ใช่
อ๋อไม่ก็ปล่อยเปลือยอย่างนี้ไปเลย
อืม
โอเคโอเคเข้าใจ
เปลือยพอรับไหว รับไหวมากกว่า ไหม อันนี้ดูรู้เลยว่าชอบนอนนอนเล่นตรงนี้ แล้วมันเป็นหยิน พอมันเป็นหยินก็จะ พอหัวถึงหมอนก็จะหลับ
เป็นที่ที่เจ้าบ้านชอบมากเลยตรงนี้
ใช่
แล้วเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี
นั่งแล้ว นั่งแล้วขี้เกียจดี
ไม่ดี ใช่ทำให้ขี้เกียจทำเพราะว่ามันโดนหยินครอบงำแล้วก็แม้แต่เบาะมันก็ยังเป็นสีดำไงนึกออกไหม
อ๋อ
มันก็หยินหยินหยินหมดแล้ว มันก็ไม่ไม่ไปไหน นอนก็
อ่า
ไม่อยากทำอะไรละ
อ่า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 
อืมนี่ไงความรู้สึกที่เป็น
ค่ะ
เพราะใจจริงๆอ่ะผมไม่ชอบประตูข้างเลยไง
แบบนี้ อืม ใช่เพราะเราตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่แล้วอะค่ะคุณก้อย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องประตูหน้าต้องตรงไหนอะไรยังไงไง
อืมฮะ
ใช่ใช่
โอเคตำแหน่งนี้แหละ ให้วันนี้ตำแหน่งมงคลชัวร์
ครับ
ค่ะ
แต่
เสียดายวันนั้นก็ไม่ได้ถามอาจารย์ด้วย
ก็
เดี๋ยวนะกาคือของเจ้าบ้านคือตรงนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังมี
ก็เหลือโต๊ะตัวเดียว อย่าให้มันเพราะทุก
ใหญ่มาก
ทุกวันนี้เนี่ย คุณเข้ามาคุณ โดนอุปกรณ์แค่นี้ก็หมดแล้ว
อืมอืม
คือมันหมดตั้งแต่ก่อนเข้าอะนึกออกปะ เงินไม่เข้ามันหมดตั้งแต่ก่อนเข้ามีหนำซ้ำยังดึงทุนเก่าเราอีก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นประตูจากชั้นล่างจากชั้นบนไปข้างนอก
อืม
ใช่
อืม มันก็จะ ประตูอยู่ตรงนี้ก็ลงหลุมไปเรื่อยๆ แล้วประตูมันใหญ่มาก
ผนังนี่คือเป็นสีขาวทั่วกั้นแล้ว
โอเค
ทาสีขาวได้เลยประตูก็คือ
ใช่ คือ สีนี้โอเค
ประตูสีขาวได้เหมือนกัน
ไม่ค่ะ
หรือประตูสีไม้
สีประตูต้องเป็นสีไม้ เป็นสีไม้โอ๊กประตู
โอเค
ไม้
ต้องโดดเด่น
อืม
ช่วงนี้วันนั้นพี่ไม่ได้ไปเรียนเหรอ เรียนเรื่องประตู เรียนยัง
เรียนแล้วค่ะ
อ่า นั่นแหละหลักการประตูบอกเขาด้วย ค่ะ
อืมไม่กระจก
ช่วงนี้กำลังเรียนพื้นฐานอยู่ค่ะไป
ทึบ ไม่กระจก
คุณนุ้ยขอบคุณมาก
โอเค
ครับพี่ผมครับ
ผมไม่ได้อ่านคำนี้อย่าลืม
มีคำถามอะไรพี่ไปคุยที่โรงเรียน
ติดต่อโดยตรงเลย
ได้ครับ
ทีนี้เวลา
ค่ะ
เวลาทำทำแปลนคุยกับช่างอะไรมาแล้วติดขัดตรงไหนก็ทุกวันเสาร์ยังไงเรานี้อยู่แล้วก็เอาแปลนไปคุยกันที่นั่นก็ได้
ช่างช่างอื้ออื้ออะไรก็ไม่รู้
ได้ครับ
ว่าจะออกมาประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะอืมแล้วแบบประตูหรืออะไรก็
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่ายังสงสัยไม่แน่ใจก็ส่งไปให้ป๋าดูว่าใช้ได้ไหม
อ๋อได้ได้
อืม โอเค
สนุกกับพวกเรานะครับ นี่ก็คือช่วยนอกจากความรู้ในการจัดบ้านแล้วก็
ดู
ใช้ฮวงจุ้ยเพื่อ
กับ
ในตำแหน่งที่ถูกต้องจะได้ประโยชน์สองอย่าง
ได้ครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะปีหน้าแนวบ้าน